ไม่รู้อย่างเงี้ย
สังเกตคนกลางไหมครับตะกี้
เป็นไงบ้างครับ
อินมาก
โอ้โห หน้านี่ได้เลย
จ้าง500นี่เหมือนเล่น5 ล้าน
โอ้โห เยอะจริงๆ
หน้าตานี่อินมากจริง
ครับต่อไปนะครับเป็นการแสดงจากโชว์ของน้องๆบ้าง มาดู
ของบ้านอะไรครับผม
บ้านเอลฟ่าครับจากชื่อชุดการแสดงชื่อ Featuring ครับ Featuring นะครับ
มันเป็นมุกมันเป็นมุก มันเป็นมุก
มุกครับมุก
อย่าเล่นมุกอย่างนี้บ่อยนะฮะ
ผมก็อายเหมือนกันครับพี่
ใช่ครับ
น้องๆ
ขอเชิญน้องๆทีมอัลฟาครับผม
อัลฟาครับ
อัลฟาครับ
ชน ชน
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ชน กล้อง ทำไมมันหยุดเองได้วะ เมื่อกี้มันบอกว่ายุติการ
ยุติเหรอใครตั้งทับหน้าจอมั้งนั่นแหละกด
Featuring
น้องๆครับจะใช้เก้าอี้ป่ะ กี่ตัว สองมายกเลย นี่ <laughs> ถ้าเกิดจะใช้มากกว่านี้ก็หิ้วออกมาด้วยนะครับ
บริการตัวเองครับ
<laughs>
เปิดไมค์ยังครับเปิดไมค์ด้วยนะเปิดไมค์ด้วยนะ
พี่ใหญ่
จับไมค์
เป็นร้อยเป็นพันที่เจอ ทำให้เธอและฉัน ดูเหมือนยังรักกันห่าง
เสียงมันผู้หญิงวะ
เหตุใด ความรักที่พร้อมทุกอย่าง บางสิ่งดูขาดหายสุดท้ายก็หาไม่เจอ เป็นเพราะเราต่างกัน บนสวรรค์บันดาลให้ฉันและเธอรู้จัก อยากให้เธอรู้เอาไว้อย่าง ฉันจะมีแต่เธอในใจเสมอ ความทรงจำดีๆจะคงเหมือนเดิม อย่างน้อยได้รู้ว่ารักเธอมากแค่ไหน ฉันไม่เคยเลย ไม่เคยเสียใจ ที่ได้รักเธอ
เพลงต่อไปนะคะก็เป็นเพลงคนไม่มีสิทธิ์นะคะ
อยากรู
พิมพ์ วันที่ไหนแล้ววะ
้ ใจเธอมีฉันหรือเปล่า อยากรู้ ว่าเธอได้ยินบ้างไหม ก็เสียงใจมันบอกว่ารักเธอมากมาย ดังร้องเรียกภายในใจ เท่านั้น ก็รู้ว่าคงเป็นไปไม่ได้ ก็ไม่ ต้องการให้เธอเสียใจ แค่คนคนเดียวไม่มีค่าเท่าไหร่ กลัวฉันไปทำร้าย หัวใจ เธอ ฉันมันคนไม่มี สิทธิ์ ถ้าคิดรักเธอ จะผิดไหม ขอช่วยทำให้ฉันมั่นใจ ว่าเธอคือคนนั้น ที่ฉันรอ ไม่รู้ ต้องทนอีกนานเท่าไหร่ ไม่รู้ ต้องทนอีกนานแค่ไหน ไม่รู้เลยจริงๆว่าควรทำเช่นไร ให้เธอรู้ความในใจ ว่ารักเธอ
เพลงสุดท้ายแล้ว ต่อไปเป็นเพลงอยู่ต่อเลยได้ไหมครับ
ได้ให้ต่อ
ฮะ เดี๋ยว มองไปก็มีแต่ฝนโปรยปลายในหัวใจก็มีแต่ความเหน็บหนาวท้องฟ้าที่มองไม่เห็นแสงดาวเพียงเหน็บหนาวยิ่งทำให้ใจเราหนาวสั่นอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน
ก็ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตา อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉั ไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
เพราะว่าคืนนี้ฉันรู้ว่าฉันจะนอนฝันร้ายถ้าฉันลืมตาไปไม่มีเธอเคียงข้างฉัน นาฬิกาคงไม่บอกคืนแล้ววันโลกของฉันที่ไม่มีเธอคงว่างเปล่าอยากอยู่ดูแลเธอฝันดีแต่ใจก็รู้ดีคงหมดเวลาของฉัน อยากจะอยู่กับเธอให้นานนานนานแต่ก็คงต้องลาเพราะใจที่ไว้วัน แต่ใจของฉันบอก อยากอยู่กับเธอต่อแต่ฉันวิงวอนกับเธอได้เพียงสายตาอยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆ
ฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ
อยู่ต่อเลยได้ไหม อย่าปล่อยให้ตัวฉันไปเธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำว่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่กับเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ กับเธอ
พี่สตาฟครับ เก้าอี้เก้าอี้
แล้วก็จบไปแล้วครับสำหรับการแสดงของ